สวัสดีครับได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์วันนี้ 5 สิงหาคม 2563 นะครับยังคงติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุซินลากูที่พัดเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยนะครับยังคงทำให้พื้นที่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านยังมีมวลน้ำที่หลากอยู่ตามทุ่งนะครับนาข้าวกว่า 300 ไร่กำลังจะตายครับหากน้ำไม่ลดภายใน 3-5 วันนี้เช่นเดียวกันนะครับมีการประเมินว่ามวลน้ำที่ได้จากอิทธิพลของพายุนั้นมีมากกว่า 1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ไปดูภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านกันก่อนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอท่าวังผาหลังจากอิทธิพลของพายุผ่านพ้นนะครับก็ได้ทำให้มวลน้ำหลากไหลหลากมาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอทุ่งช้างอำเภอเชียงกลางหลากเข้ามาท่วมในพื้นที่บ้านท่าค้ำตำบลริมอำเภอท่าวังผานะครับเข้าสู่วันที่ 3 แล้วทั้ง 5 หมู่บ้านยังถูกน้ำท่วมอยู่นะครับทีมข่าวใช้โดรนบินสำรวจพบนะครับว่ายังมีมวลน้ำที่หลากค้างทุ่งเป็นบริเวณกว้างและจุดบริเวณนี้เป็นพื้นที่แอ่งกระทะพื้นที่ต่ำชาวบ้านบอกว่าถูกน้ำท่วมทุกปีนะครับแม้ว่าน้ำน่านจะลดลงแต่ก็ระบายได้ช้าเนื่องจากมีฝายของชาวบ้านที่กั้นน้ำเอาไว้ ทีมข่าวพูดคุยกับนายวิชิตกันทะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บอกนะครับว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมายังขาดแคลนน้ำอยู่แต่พายุซินลากูเข้ามาก็ทำให้มีปริมาณน้ำที่เกินความต้องการนะครับเวลานี้กังวลกับนาข้าวที่จะเสียหายหากภายใน 5 วันนี้นะครับน้ำไม่ลดนาข้าวก็จะเน่าตายครับพร้อมกับเสนอให้ทางรัฐบาลช่วยสนับสนุนงบประมาณในการขุดลอกทางระบายน้ำเพื่อให้น้ำระบายลงสู่น้ำน่านได้อย่างรวดเร็วครับแต่หากเป็นแบบนี้ทุกปีก็จะเกิดปัญหาซ้ำซากและเกิดความเสียหายทุกปีครับขณะที่หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายจรัสพงษ์อรุณคงเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ในจังหวัดน่านไม่มีพื้นที่ใดอยู่ในสภาวะวิกฤตแล้วนะครับลำน้ำน่านก็อยู่ในระดับทรงตัวครับและรองรับปริมาณน้ำที่จะระบายลงสู่ตอนล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพครับปริมาณน้ำที่ล้นที่อำเภอท่าวังผามี 30 เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆหากฝนไม่ตกลงมาเพิ่มและอิทธิพลของพายุนะครับก็ยังทำให้อ่างเก็บน้ำทั้ง 9 แห่งในจังหวัดน่านมีน้ำไว้ใช้เกิน 80% นะครับส่วนความเสียหายของเกษตรกรนั้นเวลานี้ทั้ง 7 อำเภอยังอยู่ระหว่างการสำรวจนะครับอุทกภัยในครั้งนี้ก็ทำให้มีน้ำไว้ใช้ผลกระทบกับประชาชนไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับมวลน้ำเหล่านี้นะครับก็จะไหล ระบายลงสู่ไปทางใต้จากอำเภอท่าวังผาก็จะไปที่เมืองน่านไปที่ภูเพียงเวียงสาซึ่งเวลานี้นะครับก็ไม่มีมวลน้ำหลากที่ล้นตลิ่งนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนกับประชาชนชาวบ้านไว้อย่างดีแล้วนะครับมาดูปริมาณน้ำที่ไหลระบายลงสู่เขื่อนใหญ่ๆ35แห่งในประเทศไทยนะครับกรมชลประทานออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีมวลน้ำที่หลากเข้ามาสู่เขื่อนต่างๆนั้นนะครับมากกว่า 1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ประเมินว่านับจากนี้มวลน้ำก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆมาดูตัวเลขในแต่ละเขื่อนกันนะครับว่าแต่ละเขื่อนนั้นมีมวลน้ำไหลลงมาสู่ในเขื่อนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยเฉพาะทางพื้นที่ภาคเหนือนะครับ มวลน้ำไหลลงอ่างเนี่ยมากกว่า153ล้านลูกบาศก์เมตรคาดการณ์ว่าจะมี629ล้านลูกบาศก์เมตรในช่วง 4-6 สิงหาคมส่วนภาคอีสานครับคาดการณ์ว่าจะมีมวลน้ำ103ล้านลูกบาศก์เมตรเช่นเดียวกับทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับคาดการณ์ว่าจะมีมวลน้ำ99ล้านลูกบาศก์เมตรภาคตะวันออก32ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีมวลน้ำ4ล้านลูกบาศก์เมตรภาคใต้58ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มาดูปริมาณน้ำที่ไหลลงเขื่อนใหญ่ๆทั้งหมด7แห่งนะครับซึ่งเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นพื้นที่ที่ได้รับมวลน้ำมากที่สุดนะครับโดยมีน้ำไหลระบายออกมา418ล้านลูกบาศก์เมตรรองลงมาก็คือเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนอกจากนี้เขื่อนภูมิพลครับก็ได้มวลน้ำครั้งนี้89ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนอุบลรัตน์ได้ปริมาณน้ำ27ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกได้น้ำ59ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนรัชประภาได้น้ำ46ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้น้ำ69ล้านลูกบาศก์เมตรยังคงต้องติดตามนะครับเพราะว่าจะมีมวลน้ำที่ระบายลงมาเรื่อยๆมาดูสภาพอากาศในปัจจุบันที่ยังคงต้องจับตากันบ้างนะครับตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำได้พาดผ่านเข้าสู่ร่องมรสุมครับที่อยู่ทางด้านตอนบนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ยังคงทำให้มีฝนตกได้อยู่ในบางพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับโดยวันนี้ฝนยังมากอยู่ในพื้นที่ของทางด้านภาคเหนือครับ70%ของพื้นที่มาดูจังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกกันบ้างนะครับได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายสุโขทัยกำแพงเพชรตากครับส่วนพื้นที่ภาคอีสานจังหวัดที่ยังมีฝนอยู่หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมพื้นที่ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีมีฝนนะครับส่วนภาคตะวันออกครับระยองจันทบุรีตราดมีฝนครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเพชรบุรีประจวบมีฝนนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองพังงาภูเก็ตกระบี่วันนี้ยังมีฝนครับ70%ของพื้นที่ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครวันนี้มีฝน60%ของพื้นที่และทั้งหมดนี้คือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ทาง ittipat LiveTV ครับฝากคุณผู้ชมกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ